14-15 ปีน้ำหนักมากกว่า
โอเคครับรุ่นต่อไปเป็นผู้หญิงครับ 14-15 ปีหญิงนะครับ
54 กิโลกรัมโดยจะเป็นการพบกันระหว่าง
ณัฐชาคล้ายสมมุติ
กฤติการอินกลอยจากโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมในฝ่ายแดงพบกับฝ่ายน้ำเงิน
ผิดน่าจะชื่อผิดครับ <laughs> ชื่อผิดครับตรงนี้น่าจะเป็น ทาง
ภาวิดาแสงคำจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี
ณัฐกิจกิติการอินกอยครับที่เข้าไปชิงชนะเลิศครับนะฮะ พบกับทาง ภาวิดาแสงคำครับจากอุบลราชธานีครับอันนี้
เอาละครับการแข่งขันเริ่มครับ ฝ่ายแดงคือกิตติการอินกลอยนะฮะ ฝ่ายน้ำเงินคือภาวิดา แล้วแต้มเป็นของน้ำเงินครับ
ก็ต้องขออภัยนะครับ ก็อาจจะมีรายชื่อ
ครับโชคดีที่มีท่าน
ผิดพลาดบ้างนะครับ <laughs> ครับ
โชคดีท่านอาจารย์มานั่งอยู่กับผมฮะ ท่านจะรู้จักนักกีฬาเกือบทุกคนเลย ครับนำไป1-0นะครับ
กิจการไปโดนจังหวะของพระบิดาดักไปแล้ว1ลูกนะครับ กิติการอินกอยก็เป็นน้องของณัฐกิจอินกอยที่ได้เหรียญชิงแชมป์โลกที่ผมบอกไปครับเก่งทั้งสองคนพี่น้องเลยนะ แต่วนคนนี้ก็ไม่ใช่ย่อยครับ พอกี้แต้มนำไปแล้วนะครับ1คะแนนประมาทไม่ได้เลยครับ
โอ้โห
ได้ไหมท้องนั้นได้ไหมฮะไม่ได้ครับยังไม่ชัดเจนครับ หน้าได้ไหมมันหน้ามันไม่ได้ครับ
กรรมการนั่งเฉยครับไม่มีใครยกเลย ไม่มีแต้มครับ เอาละครับเตือนน้ำเงินครับ
เงินรุนแรงครับ ยังมีเวลาครับ1คะแนนเองครับ จังหวะ timing ของ กิติการนี่ยังขยับได้ไม่ดีนะครับจังหวะ ได้ตีตื้นกลับมาแล้วครับ1คะแนนครับโอ้โหแต่ยังไม่พอเพียงพอนะครับคือยังเซนชูตามอยู่ครับ
ครับ
ต้องอีกลูกนึงครับ ได้ไหมฮะ ได้น้ำเงินน้ำเงินหนึ่งผมได้แดงไม่ได้ยัง น้ำเงินดักท้องออกสนามครับโอ้โหช่วง15วิเสียวเลยครับยังได้อยู่ตอนนี้ไม่โดนเตือนธรรมดาขั้นเดียวครับถ้า15วิแล้วโดนเตือนข้ามขั้นเลย
ครับ
เซนชูหายด้วยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ยัง
เอาละครับโดนเตือนครั้งที่สอง
มา ต้องรีบบี้แล้วครับมันจะกิจการต้องรีบบี้ครับไม่งั้นแพ้แซงชูแน่ๆโดนไหมครับหมัดหน้า
14 วินาที โดนครับแม่
โอ้โห กรรมการสั่งหยุดแล้วครับ โดนหมัดหน้าแต่น่าจะฟาวล์หรือเปล่าครับ
ครับน่าจะรุนแรงนะครับใช่จริงๆด้วย
ใช่ครับผม
เอาแล้วครับหวาดเสียวอย่าโดนเตือนเยอะฮะ
กิติการต้องเร่งครับ7 วิสุดท้ายได้ไหม ธงน้ำเงินเหรอครับยกมา1ธง2ธงครับน้ำเงินชนะแน่ๆครับดูท่าแล้วนะครับ
น้ำเงินได้ครับ 2ครับ
โอ้โห
และ
ได้เพิ่มอีกครับโอ้โห
เรียบร้อยครับ
ต้องบอกว่าหมัดหลังของน้ำเงินนี่ดีมากกว่าหลังขวาเนี่ยนะครับต่อที่ท้องนะครับ นี่ เป็นหมัดที่นำสู่ชัยชนะเหรียญทองในวันนี้เลยครับสำหรับภาวิดาจากโรงเรียนกีฬาอุบลราชธานีครับ
ครับ กับผลการแข่งขันในคู่นี้ปรากฏว่าภาวิดาแสงคำครับจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี
ผลการแข่งขันภาวิดาแสงคำจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีเป็นฝ่ายชนะด้วยคะแนน 2-1
ครองเหรียญทองไปด้วยคะแนน 3-1ครับ เหรียญเงินนั้นตกเป็นของกฤติการอินกลอยครับจากโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมครับ
ต่อไปจะเป็นการแข่งขันต่อสู้บุคคลชายรุ่น
แข่งกัน2โรงเรียนนะครับโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมกับอุบลราชธานีครับ
น้ำหนักมากกว่า 53 กิโลกรัม
นะว่าใครจะได้รางวัลเยอะสุดนะครับ
โดยผลการพบกันระหว่างฝ่ายแดงกัมปนาท หงหญ้าจากโรงเรียนอ่าวลึกพลาศักดิ์พบกับฝ่ายน้ำเงินเมธาสิทธิ์เก่งแก้วจากโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคม
เป็นการแข่งขันประเภทต่อสู้บุคคลชายนะรุ่นอายุ 14-15 ปีนะครับนะน้ำหนัก